หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าใกล้ๆกับกรุงเทพนั้นนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายรอให้สายกินสายเที่ยวได้ลองไปเยือนอยู่ อย่างที่นี่นะครับตลาดระแหง100 ปีอยู่ในจังหวัดปทุมธานีก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่มีเสน่ห์ชวนเที่ยวเพราะเป็นตลาดโบราณอายุเก่ากว่า100 ปีเลยตั้งอยู่ในห้องแถวไม้ริมน้ำแถมยังมีของกินอร่อยๆมากมายเลยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ตลาดระแหงนะครับ เป็นตลาดที่มีอายุยืนยาวถึง100 ปีเลยนะครับ ที่นี่ก็เป็นตลาดในชุมชน ระแหงนะครับ ก็ค่อนข้างเงียบนะวันนี้ เป็นตลาดที่เปิดขายทุกวันนะครับ เป็น แหล่งชุมชนเหมือน ริมน้ำ ชุมชนริมน้ำที่เขาก็ใช้ชีวิตประจำวันกัน ก็ยังมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็คนก็ กินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายของชำ ร้านขายของทั่วๆไปนะ แต่ว่าถือว่าเป็นบรรยากาศแบบคลาสสิกนะ ก็น่ามาเดินเล่นนิดๆหน่อยๆ ตลาดไม่ใหญ่มาก พอเป็นเดินเล่นไปกิมมิค ไปเดี๋ยวพาเดินสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ทำไรลูก อันนี้เป็นเชือกที่เขาทำประมงไง เชือก เดี๋ยวไปเล่นของเขาเดี๋ยวเชือกเขาหลุด เดี๋ยวพันกัน เนี่ยนี่เชือกเล่นว่าว มีหนังสติ๊กมีอะไรนะเนี่ย อุปกรณ์ทำประมง ไก่เฮง ไก่เฮง ไถเฮง การประมง นี่ ไป เดี๋ยวพาเดินเข้า อันนี้มัน อยู่ซอยแรกนะ ซอยแรก เดี๋ยวพาเข้าตรงทางเข้าที่มันเป็น ที่เป็นป้ายตลาด100 ปีดีกว่า เห็นไหม มีมอเตอร์ไซค์เข้ามา ตรงนี้เป็นทางที่จอดรถนะฮะ เราจอดรถตรงนี้เลย เข้ามาก็จะมี backdrop ให้ถ่ายภาพ เห็นไหม ตลาดระแหง เนี่ย โอ้โห เป็นแผนที่โบราณนะ ที่นี่อุดมไปด้วยวัดนะ นี่ไง ตลาดระแหงอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้วัดบ่อเงิน บ่อทอง ลำมหาเมฆ นิธิพุทธยาน โอ้ เยอะเลย จังหวัดนนท์ปากเกร็ด คุณอยู่ที่นี่นะ โอ้ นี่เข้ามามีรูปตรงนี้เลย ถ่ายรูปสวยๆเลยเนี่ย ฟ้าสวยมากเลย เข้าไปข้างใน ไหนว่าป้ายอ๋อเนี่ย เหนื่อยแล้วเหรอแม่ <laughs>
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยนะครับงั้นเดินอีกสองรอบครับ
เดินอีกสองรอบ
ไม่เหนื่อยครับ
<laughs> อืม
มันร้อนวันนี้มันร้อนครับ ถ้าเกิดว่าวันเป็นวันพฤหัสที่มาฝนมันจะตกเป็นช่วงเวลา
อ๋อเย็นสบายเลยใช่ไหม เออกาแฟไหมกาแฟโบราณนะ โอ้น่านั่ง <laughs> เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีอีกเนี่ย ร้านอากง อะไรมอไซค์มาแล้ว หลบรถก่อนเร็ว เออสองรอบแล้วเนี่ยคนเนี้ย <laughs> พาขี่มอไซค์เล่น โอ้
ตลาดระแหง100 ปี ตั้งอยู่ที่ชายคลองระแหง ติดต่อคลองพระอุดม ในตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ตลอดทั้งสองฝั่งคลอง เป็นห้องแถวไม้ติดต่อกันยาวตลอดทาง ซึ่งทางอำเภอลาดหลุมแก้ว เทศบาลตำบลระแหง และชาวตลาดระแหงได้ร่วมกันอนุรักษ์ตลาดเก่าแห่งนี้เอาไว้ โดยจัดเป็นตลาดน้ำเหมือนในอดีตเลยครับ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดปทุมธานี
โอ้ มีเค้กน่ากินด้วย เค้กดีมาก โอ้ เพลงเพราะเลย คำมันหวานโอ้ ดีจัง ให้ดูด้านนี้ดีกว่า โอ้ อันนี้เป็นเมี่ยงคำ เฮ้ยมีลอตเตอรี่ด้วยนี่เขาทำขนมสดๆเลยเนี่ย ร้านน้ำแข็งใสไอติม เออต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ โอ้อันนี้ขายเสื้อผ้า โอ้
ศาลเจ้าระแหง ซึ่งสร้างมาพร้อมกับตลาดระแหง เพื่อเป็นที่สักการะบูชาเทพเจ้าและบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีนในตลาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งมีปึงเท่ากงตา ปึงเท่ากงม่า หรือยาย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลที่ช่วยเรื่องค้าขายร่ำรวย มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
เล่นอะไรอยู่ นี่ไงลูกบอลไปไหนแล้วลูกบอลอยู่นี่ นี่ไง
สรุปเดี๋ยวผมให้มาเติมเอง
เฮ้ย
ดีกว่าครับ
ตึ้ง
ผมสรุปไม่ถูก
แม่สั่ง
เตะแล้วเตะ
หนูยังงงเลยแม่สั่งหนู
เปิดได้ไหมคะ
ตึ้ง
ถ้าไม่
เฮ้ย
เปิดมาก็
ลงแล้วลงแล้ว โอ้โหเด็กเล่นเป็นด้วยเหรอเนี่ย โอ้ เตะ เฮ้ย นี่ไง เตะที่เตะ <laughs> ลูกบอลไปนู่นแล้ว
เราหยุดปิดเทอมใช่ป่ะแล้วเขาไม่มีอะไรเขาไม่ค่อยมีอะไรนั่นเท่าไหร่เราก็เลยเชียร์เขาให้เขา
เฮ้ย โอ้เบลนี่น่ากินไหม
ใช่นี่ไงที่หนูอยาก
เค้กหน้าไหม้
พี่เอาไหม
อ๋อ อันนี้ลูกยึดแล้วเหรอ <laughs> งั้นเอาอันนี้ก็ได้ครับ
กินเก่งมาก
ค่ะ
โอเคเอาอันนี้หนึ่งครบ3กระปุก 100
ลูกยึดแล้วอ่ะ กินซะหน่อย
ใช่ มานั่งได้เลยนั่งโอ้ยึดเลย <laughs> เห็นไหม
อ๋อ
เก่งหนูกินได้แม่ก็ชื่นใจ
โอ้โห
ไม่ค่อยกินอะไรค่ะกินได้
โอ
ไอ้พุดดิ้งอร่อยจริง
้ น่ากินมากเลย
ได้ แม่
<laughs>
กินองุ่นก็ได้พุดดิ้งกรอบ
แต่รู้อยากเธออยากกินบลูเบอร์รี่เลยใช่ไหม
อ่า
เห็นในการ์ตูนเยอะใช่ไหม
เก่ง ในการ์ตูนก็กิน
เออ
เบลก็ชอบเปรี้ยว
แล้วก็พุดดิ้งนมสดนี่แม่ซื้อมา
อร่อย
อาม่าเปิดหมดแล้ว
ยกล้นเลย
<laughs> อืม
ๆอยู่หน้ากล่องที่ใส่อะไรก็อะไร
โอ้
แล้วไปได้ใส่ถุงไปเราไปเล่นกันแบบเดียว
ดีเลย
ใส่น้ำพริกใส่กะปิอะไรก็ได้น้ำตาล
โอ้
ใช่
ทราย
ใช่
เย็นนี้หวาน
ว้า ว โอ้ของอาม่าไฮโซแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ใส่หมดเอง
โอ้ใส่หมดแล้วนม
เขาอุตส่าห์แนะนำให้แล้วแต่นี่ใส่หมด
หวานด้วย
แล้วแต่เลือกระดับความหวานเอง
ไม่เป็นไรมื้อเดียว
อือหือ
เจ๋งด้วยแหละเก่งมาก มันอร่อยใช่ไหมเปรี้ยวๆอร่อย
อร่อยไหม
เก่ง
ไม่หวาน
กิน
ไม่หวานดี
เออ
ถูกใจเลย
แรงไม่เด็ด
<laughs> ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะเนี่ยเขาเพิ่งจะเข้ามากัน
ต้องวันอะไรอะคนเยอะ ตอนนี้เขาไปเที่ยวต่างจังหวัด
วันนี้มันเป็นหยุดยาวคนออกต่างจังหวัดเยอะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ปกติ น่าจะมีคนเยอะ
พุดดิ้งอร่อย
คนพื้นที่เขาก็มากินกันเอง
ไม่เหลือนะมันเห็น้
โอ กินหมดเลยเหรอ
ไปครึ่งแล้วนะ
เฮ้ย
เยี่ยม
เห็นไหมล่ะ
โอ
ตักเยอะๆตักให้
้
ใส่
เต็มช้อน
อร่อยจริง
ตักให้เต็มช้อน
อือหือเด็กคนนี้กินยากสุดๆแล้ว
ใช่
เจอชีสเค้กอันนี้เข้าไปกินหมดเลยอ่ะ
ยังอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
จะลองชิมไหมขอชิมหน่อยดิ
อ้าวของแม่ชิมแล้ว
ขอชิมหน่อย โอเคปะขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ ได้เลยเอ้ย เงี้ย อือหือ ชื่นใจ
เป็นไงอร่อยไหม
เสร็จแล้วเป็นไงสนุกไหมตลาดระแหง
จ้าสนุก
เข้ามาเงียบๆนะเหมือนไม่มีอะไร แต่พอเราเริ่มซื้อเริ่มช้อปปิ้งเนี่ยมันสนุกมากเลย ใช่ กินกันแหลกเลย ก็เป็นตลาดเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ วิถีชุมชนของที่นี่ก็ค่อนข้างจะน่ารักนะ คือ ข้างนอกแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยอ่ะแต่ภายในตลาดนี้รู้สึกว่าธรรมดามากเลยอากาศไม่ร้อนนะ ชิลๆเลยแล้วก็ที่จอดรถมันก็ค่อนข้างที่จะสบายด้วยนะฮะ ยังไงก็ใครอยู่แถวๆนี้แวะมาได้นะครับหรือว่าจะเป็นทางผ่านแวะมาซื้อขนมเล็กๆน้อยๆเดินเล่นถ่ายรูปก็ได้เลยนะครับ อ๋อเค้กอร่อยเลยใช่ไหม
กินเพราะเกรงใจเจ้าของร้านหรือเปล่า
ลูกล็อกลูกล็อก อ่ะ bye bye ลาไปก่อน
เอเมเกรงใจเจ้าของร้านเลยต้องกิน
bye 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 ตลาดระแหง อ๋อ คุยเก่งไหมพี่คุยเก่งไหม
ไม่เก่ง
เออนั่นไงร้านอากงเนี่ย เขาเป็นร้านเดียวกันแหละนะเขาบอกเป็นบ้านอากงเก่า
โก
เนี่ยข้างบนเป็นเมทัลชีต
เดียวกันแหละก็สามีก็ไม่ใช่อะนะ
อืม